แจกนะครับแจกแจกไม่ได้หาเสียงครับแจกแจก เอามาอีกเยอะๆข้างหน้า
ขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็ช่วงหน้าร้อนเนาะเราก็ถือโอกาสนะครับพาน้องๆทีมงานน้องต๋องน้องแป้งแล้วก็พี่เอื้องนะครับมาแจกน้ำนะครับผม แจกน้ำหน้าร้อนนะครับผมไปดูบรรยากาศกันดีกว่า ใส่ถุงให้เลย
เออไม่กินแล้ว
ฮะ
ใส่มือเลย ใส่มือให้เพิ่น
สิมดให้ว่าเถื่อดุน กลางหลา
เทื่อละสองขวดสอง
เนี่ยนะครับจุดนี้ก็ ไฟแดงสีขอรภูมินะครับผมก็แจกเรื่อยๆนะครับบรรยากาศก็ร้อนๆเนาะดื่มน้ำเย็นๆนะครับเดินทางไปมานะครับผมเนี่ยครับ ครับผมครับผมครับ เย็นๆเย็นๆ ครับผม
ขอถ่ายรูปนะ
ครับสวัสดีครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปหัวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเอารับแม่ล่ะ
ครับผมเดามาให้อีกครับเดามาให้อีกไอ้ล่ะ
รับแม่ล่ะอุ้ยรับสิคะโอ้เขินบอก
เอาเขิน
ยายเดามาอีกครับผมแป๊บนึงครับเดามาอีก2 ขวด อากาศร้อนๆเรากินน้ำเย็นๆนะครับพี่น้อง แต่คนหนึ่ง
คนเดียวครับ
คนเดียวครับผม น้ำปอน้ำน้ำปอน้ำ ครับผม เกินไปหัวหน้า ใช่ล่ะหัวหน้า แจกครับแจก
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม นี่คือขวดน้ำสูงก่อนเนาะ
เออ เบอร์ยังค่ะเบอร์ยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาอีกเยอะๆข้างหน้า
เออ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม แป้งเอามาอีกเยอะๆหน่อย ได้ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม น้ำเปล่าด้วยคนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ครับผม ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยวนี่ครับ
สวัสดีครับผมได้แล้วบ่
เกินไปหัวหน้า
อีกสักขวดเนาะอีกสักขวดเนาะอีกสักขวด
ครับ
ครับผมเกินไปหัวหน้า แต่เมื่อกี้ชุลมุนมากโคตรมีความสุขเลยอะ <laughs> ได้ปุ๊บยิ้มได้ปุ๊บยิ้ม แบบเขามาเหนื่อยๆร้อนๆเนาะ เดินทางมาไกลนะครับทุกคนก็แจกน้ำดื่มนะครับผมแก้ร้อนแก้ร้อน โอเคอยู่เห็นรอยยิ้มหลายๆคนก็รู้สึกมีความสุขนะครับไม่ธรรมดานะครับความรู้สึกนี้หายากนะครับผมแล้วก็หาบรรยากาศแบบนี้หาดูยากมากนะครับผมที่เห็นรอยยิ้มออกมาจากความธรรมชาตินะครับไม่ได้เฟกนะเราออกมาแบบเต็มที่นะครับผม นี่เราก็มาแจกด้วยใจนะครับผมอยากแจกนะฮะ เดี๋ยวรอไฟแดงเอ้ยรอไฟแดงก่อน แจกนะครับแจกแจกไม่ได้หาเสียงครับแจกแจก แจกอย่างเดียวหัวหน้า ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับหัวหน้า ครับผม ครับ
ค่ะรับไหมคะลุง
ไม่มีเบอร์ครับผมเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอครับหน่อไหม
ไม่
นะครับอันนี้ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ไหนครับอันนี้เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอครับผม
ขอบคุณ
ครับผม เนี่ยครับครับผม
โอ้ได้สองเลย ล้มรวยเฮงๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นี่
เบอร์ไหนมาแจกแล้วเดี๋ยว
ครับผม ใช่ล่ะ น้ำดื่มเย็นๆจ้า ใช่ล่ะ ทางไหน ใช่ล่ะ เกินไปหัวหน้า ครับผม โคกน้ำขวดนึงโคกน้ำครับผม ครับแจก ครับแจก ครับผมเอาไว้ครับผมครับผมหน้าร้อนหน้าร้อนแจก หัวหน้า แจก แจก ครับผมแจก ครับผมแก้ร้อนแก้ร้อนครับผม แมนคือใช่ล่ะ แจกครับแจกครับ แจกครับผมครับน้ำเปล่าด้วยครับผมครับอีกคนนะครับ ครับ ครับขอบคุณครับผม ครับขอบคุณครับ ครับผม
ให้เจริญเจริญนะคะ
ครับแจกห่อนครับผม
ที่แล้วเลยไป
แล้วนั่นแหละครับแต่ว่ากำแพงหัวพังแล้วต้องเฮ็ดใหม่ สวัสดีครับขอบคุณครับ โอ้แซวเรื่องกำแพงรั้วพังอีก <laughs> แสดงว่าดูคลิปเยอะนะเนี่ยในเพจ เกินไปหัวนะ เหนื่อยแต่ว่ามีความสุขนะครับทุกคน ร้อนแต่ก็สู้นะครับไม่ถอยแน่นอนจนกว่าจะหมดนี่นะฮะเยอะมากๆเลยนะครับของหมดนี่ก็หลายอยู่นะครับหลายมากๆนะครับนี่เอาไว้เติมเรื่อยๆนะครับ แต่คนนอกบ้านเนี่ยหัวหน้า สามคนครับผม
เปิดไม่เดียวอีก
ใช่ล่ะ
สวัสดีครับเฮียตี
สวัสดีครับ2 ขวดน้ำเย็นๆอันนั้นมันไม่เย็นแล้วอันนี้เย็นดีกว่า
สองคันครับเฮียตี
ครับผม
คันเมื่อกี้ด้วย
คันเมื่อกี้ด้วย ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปเฮียตี
ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนถ่ายรูป <laughs> ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน ครับผมออกไปเลยครับ แจกอย่างเดียว
ครับพี่
ของแท้นี่ของแท้นี่ เกินไปงูนะ <laughs> ครับผม
ครับ
ไปใส่ป่ะเนี่ย
ฮะ
หาปลาได้ปะ
ยังไม่ได้ไปเลย
มันไปปะ ตกเบ็ดยามเบ็ดหลังยามขึ้นยังเริ่มตกเด้อ เบ็ดอีกอย่างหนึ่งนะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ไปแล้วครับผม
ครับขอบคุณครับ แจกน้ำครับผม ครับเย็นๆครับผม เอาไปแล้วว้าวความเงยบ่ทันจ้อยบ๊ายบาย <laughs> ไม่ทันไม่ทันเอาใหม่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  แจกครับแจกครับ ครับผม เอาเลยครับน้องมาเอาน้ำดื่มบ่เนี่ย ได้ยัง เอาน้ำยังเอาเรียกเอาดีกว่า
พี่เอาโคครับ
คนละขวด สวยไปใส่เนี่ย
ไป
ฮะ
เอาไป
ยังหูไหนไปต้มน้ำนี่เนี่ย <laughs> แจกฟรีแจกฟรีจาน <laughs> ฮะใส่ใส่ แจกครับแจกเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอครับไม่มีเบอร์ไหนเด็ดขาดนอกจากเบอร์ว่ารักแถบอย่างเดียว
เฮียตีไปครับ
สวัสดีครับหัวหน้า เกินไปหัวหน้า
เฮียตีครับผมขอถ่ายรูปเลยนะครับ
ครับผมรูปละ500 ยอกยอกยอกแค่โทรศัพท์เลย
เฮ้ย ครับ
มาครับทางหนาเลย คือตาดีเถอะ
มีไอ้เขาบอกมาครับ
บ่
ครับผมมาเฮียอยู่นี่
จับ ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับหัวหน้าครับ
ผมเป็นหัวหน้าเอานะ
เกินไปหัวหน้า แจกแจกหัวหน้าเกินไปหัวหน้าบ้านเจ้าของอีกโว้ยไปหัวหน้า แจกคนบ้านเดียวกันเนี่ยมันเท่ ตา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 โอ้โอ้ โอ้ก่อนรถตู้น่าจะมาไกลนะครับผมแจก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 ฟรีแจกฟรีไม่ขายแจกอย่างเดียวหัวหน้า แจกครับแจกครับผมเกินไปหัวหน้าแจกครับแจกเสร็จละ แจกครับ ครับผมครับจะคนน้อยเนี่ย
ว่าหลายเติบได้
หลายเติบเอามาเที่ยวเลยเดี๋ยว
ไอ้เขียวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเลยไปเลยครับผมไป เกินไปหัวหน้า บ่ทันบ่ทันบ่ทัน ข้างหลังข้างหลังน้ำข้างหลังน้ำ น้ำดื่มครับผมเย็นๆครับผม นี่คันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะโคกันไหม
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
อีกขวดหนึ่งอีกขวดหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ ไอ้ล่ะเสียตี
ขวดหนึ่ง อีกขวดหนึ่ง
โอ้ครับผม ขอบคุณครับ
เบอร์บรักแถบค่ะรักเสี่ยตี๋ก็พอค่ะ
ไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์ค่ะแจกให้ฟรี
ไฟแดงอย่าเพิ่งเขียว มาแจกน้ำครับผม ขอบคุณหลายๆครับอันนี้ไม่มีเบอร์ไหนนะอันนี้เบอร์ว่ารักแต่แบบว่ารักเธอครับผม
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับคนละขวดครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวแถมใส่เข่งไปด้วย2 อันนะครับดื่มไม่ดื่มก็แล้วแต่อยากให้ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการแจกน้ำดื่มนะครับ อากาศร้อนๆน้ำดื่มเย็นนะครับ ผม การสร้างความดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ใครจะว่าเราสร้างภาพเราก็อย่าไปสนใจมันนะครับ เพราะว่าภาพที่เราสร้างนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ผมประมาณนี้เราเหนื่อยแต่เราสู้เราได้รอยยิ้มกลับมา เราก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่เห็นรอยยิ้มทุกคนนะครับ ผมนี่ครับสำหรับวันนี้ทีมงานพวกเราขอลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ เกินไปหัวหน้าไปเราเก็บของ
ครับ
แล้วแจกต่อก่อน
เก็บโทรศัพท์ด้วย
นิดนึง